สวัสดีแม่ออกបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាចា។ ថ្ងៃនេះក៏ថ្ងៃជាវេលាល្អ ថ្ងៃជាវេលាបើ ขวัญក៏បានមកបើករៀនតាមปกติเด้อจ้า ថ្ងៃនេះក៏ฝากแม่ๆ ฝากបងៗเด้อ ឲ្យជួយមើលขวัญเด้อจ้า วันนี้ขวัญเอาหน้าพันทรัพย์ขึ้นนะคะ เป็นหน้าเขียนเงินเขียนทองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณลูกค้าสนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะ ចា ផ្ញើសំពត់ល្អល្អ នៅឲ្យម៉ែឲ្យបងៗជួយមើលเด้อ ថ្ងៃនេះ จ้า สวัสดีพี่ๆ แม่ๆ และคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ขวัญก็มีผ้าไหมสวยๆ นะคะ มานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ติดตามได้ชมนะคะ ก็ช่วงนี้เสียงขวัญก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เสียงยังแหบยังแห้งเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้า ก็รอว่าให้เสียงมันดีขึ้นนะ ก็ยังมีอาการที่ไม่ค่อยปกติอยู่นะคะ แต่ก็คิดถึงพี่ๆ คิดถึงแม่ๆ นะคะ ก็เลยลุกขึ้นมาแต่งตัวหยิบยกผ้าไหมสวยๆ นะคะ ก็มาให้พี่ๆ แม่ๆ ได้ติดตามนะคะ เผื่อกันลืม ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะจ๊ะ ចា ថ្ងៃនេះក៏យកសំពត់តកបីចា តកបីល្អល្អចា។ วันนี้ขวัญมาในชุดผ้าไหมนะคะ ผืนนี้นะคะที่เสื้อนะคะ ขวัญตัดเป็นเสื้อคอนะคะ คอจะเป็นคอไทยเรือนต้นนะคะ แล้วก็ผ้าจะเป็นผ้าเครือสมอนะจ๊ะ เป็นผ้าสมอนะคะ โทนสีประมาณสีน้ำตาลนี้นะคะ ก็สวยนะคะ ขวัญชอบแบบโบราณโบราณ จ้า มาแนะนำนะคะ เป็นผืนที่หนึ่งนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะ ขวัญแนะนำเป็นลายปากกาตรับกระแซมุยนะคะ คุณลูกค้า ขวัญแนะนำวันนี้ราคาเบาๆ นะคะ ผืนนี้เป็นงานสามตะกอนะจ๊ะ เป็นงานสามตะกอทอมือนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า ขวัญให้ชมใกล้ๆ นะคะ ขนาดผ้า 1 คูณ 2 นะจ๊ะ คุณลูกค้า สวยงามมากมายเลยจ้าขวัญแนะนำวันนี้ในราคาเบาๆนะคะวันนี้มาในราคาเบาๆนะจ๊ะเบาที่คุณลูกค้าจับต้องได้จริงๆนะคะวันนี้ขวัญแนะนำในราคา 1,750 บาทนะคะคุณลูกค้าจ๋า เสียงขวัญอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ ขวัญยังเสียงแหบอยู่ <laughs> จ้าแต่ก็ ดีขึ้นแล้วนะคะพยายามดีขึ้นพยายาม ทำตัวให้แข็งแรงขึ้นเนาะ ไม่อ่อนแอนะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่สองนะจ้าคุณลูกค้าจ้าผืนที่สองขวัญแนะนำเป็นงานเครือสมอนะจ้าคุณลูกค้าจ้าเป็นงานสามตะกอนะคะเครือสมอนะคะคุณลูกค้า นี่ ผืนนี้นะคะเป็นลายรันยูทมที่สวยนะคะสวยโดดเด่นมากเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญแนะนำในราคาเบาๆนะคะ 1,750 บาทนะจ๊ะ สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกขวัญแนะนำในราคาเบาๆ1,750 บาทนะจ๊ะขวัญอาบน้ำยาให้แล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋า แนะนำวันนี้นะคะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่3ต่อนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า จ้า ผืนที่3นะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นลายกระแสมวยกับโคมเจ็ดนะคะ สวยนะคะจะมีกลเอะวิ่งตรงเส้นนี้ด้วยนะคะเห็นไหมคะ กลเอะสีฟ้านะคะคุณลูกค้า วันนี้ขวัญถามหน่อยเนาะ <laughs> ขวัญนุ่งผ้าสวยไหมคะ ผ้านุ่งขวัญสวยไหมเอ่ย ผืนนี้นะคะจะเป็นงานเครือสมอประยุกต์นะคะจะทอนะคะทอการทอก็จะเป็นประมาณ เป็นโฮลขั้นนะคะเป็นหมีโฮลขั้นนะคะแต่เครือจะเป็นเครือสมอนะคะและทอเป็นโฮลขั้น สวยนะคะแล้วขวัญก็เอาไปต่อตีนนะคะต่อตีนอย่างนี้ประมาณนี้สวยนะคะเป็นสาวชาวกุยเลย ที่จริงเป็นเขมรนะคะแต่ว่า ถ้าต่อแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นชาวกุยนะคะชาวกุยเป็นส่วนมากหมู่บ้านช้างเนาะหมู่บ้านช้างจะนุ่งเป็นผ้าต่อตีนะคะ เผ่าหมู่บ้านช้างจะเป็นเผ่าชาวกุยนะคะชาวสวยนะคะ แล้วก็มันจะมีจากอำเภออื่นนะคะก็จะนุ่งประมาณนี้นะคะแต่เขาจะเป็นส่วนมากจะเป็นอันลุยซีมนะคะที่จะ เอามาต่อตีจะเป็นอันลุยซีมแล้วก็ผ้าโฮลนะคะแต่ของขวัญ ก็ชอบอะไรที่แปลกๆเนาะ มันเป็นโฮลด้วยแล้วก็เป็นเครือสมอด้วยเป็นสมอขั้นอย่างเงี้ยค่ะขั้นอย่างเงี้ย มันก็เลยสวยกว่าเพื่อน <laughs> ของตัวเองก็สวยแหละ <laughs> จ้าผืนนี้เป็นผืนที่3นะจ๊ะกนาทีใบเด้อจ้า จับข้อจับเราติดเลย <laughs> จ้าผืนนี้นะคะจะเอาเป็นโทนสีเขียวนะจ๊ะเป็นงานเครือสมอนะคะคุณลูกค้าจ๋า ขนาดผ้า1x2นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าฝากพี่ๆนะคะฝากแม่ๆนะคะ ที่ติดตามขวัญเนาะ ป้ายก็อยู่ปกตินะคะป้ายปกตินะจ๊ะ <laughs> ขวัญก็ชอบจับผิดจับถูกนะคะ จ๋ามาชมเป็นพื้นที่4ต่อนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้มีแต่ลายเหมือนคล้ายๆกันเนาะ แต่ สีจะคล้ายๆกันนะจ๊ะแต่ว่า ลายผ้าจะไม่เหมือนกันนะคะ ผืนนี้นะคะขวัญแนะนำเป็นงานสามตะกอนะคะราคานะคะ 1,750 บาทนะคะที่ขวัญหยิบยกมานะคะ 1,750 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะเชิงจะเป็นเชิงกระต่ายนะคะ ขนาดผ้า1x2นะคะคุณลูกค้าจะเป็นลายปากกาตรอปนะคะ นี่ขนาดขวัญไม่สบายนะขวัญยังลุกขึ้นมาแต่งตัว ดูไม่ออกใช่ไหมว่าขวัญ ไม่สบายขวัญแข็งแรง <laughs> สวยงามมากมายนะคะคุณลูกค้าจ๋าบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะขวัญแนะนำในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะผืนนี้จะเป็นลายปากกาตรอปนะคะคุณลูกค้าจ๋า ปากกาตรอปนะคะ สวยนะคะขอบอกรีบจับจองกันมาได้นะคะขวัญแนะนำในราคา 1,750 บาทอาบน้ำยาให้แล้วนะจ๊ะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ ผืนอันนี้กนาทิบูนนะจ๊ะผืนที่4มาชมต่อนะจ๊ะ จ้าผืนนี้นะจ๊ะเป็นงานเครือสมอเหมือนกันเป็นงานสามตะกอนะคะเป็นลายบันได สวรรค์นะคะคุณลูกค้าจ๋า เชิงล่างเชิงบนนะจ๊ะนี่สวยมากเลยนะคะ ขวัญแนะนำในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะ 1,750 บาทมาวันนี้ขายถูกถูกนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ถูกเพื่อที่จะให้แม่ๆนะคะได้ใส่ไปงานบุญนะคะบุญงานบุญ ใกล้ถึงแล้วเนาะงานบุญเดือน10ก็จะมาแล้วนะ ที่บ้านขวัญก็จะเป็นงาน ดนตาเนาะเบนดนตาแล้วก็ กรุงเทพคนเด็กๆในกรุงเทพก็จะกลับมาทำบุญไหว้บรรพบุรุษกันนะคะก็จะมีการสั่งจองซื้อผ้าไหมมา เยอะนะคะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าวันนั้นไม่มีใครนุ่งผ้าฝ้ายนะคะคนบ้านขวัญก็จะนุ่งแต่ผ้าไหมนะคะมาอวดกันนะคะเธอได้ลายนั้นเธอได้ลายนี้อ๋อก็มานุ่งมา เอามา อวดสวยกันแต่ไม่มีใครสู้ขวัญได้หรอก <laughs> ผู้เล่น เรื่องผ้านุ่งนะขวัญชอบออกแบบที่ว่ามันแต่ขวัญนุ่งอย่างอื่นไม่เป็นนะนุ่งแบบอื่นไม่เป็นขวัญนุ่งแบบง่ายๆเรียบง่ายนะคะชอบนุ่งแบบธรรมดา ก็ เด็กวัยรุ่นเขาก็นุ่งแบบจับจีบนู่นจีบนี่นะคะแต่ขวัญนุ่งไม่ได้นุ่งไม่เป็น เห็นไหมเอ่ยสวยงามมากมายเลยจ้าแนะนำในราคาเบาๆนะจ๊ะ 1,750 บาทนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมทักขวัญมาได้นะคะอ๋อขวัญลืมแจ้งเบอร์โทรนะจ๊ะเบอร์โทร 0898475361 นะจ๊ะขวัญแนะนำในราคาเบาๆ 1,750 บาทนะจ๊ะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างคะแม่ๆจ๋าลืมขวัญไปแล้วเหรอคะ แม่ๆงอนแล้วเด้อขวัญงอนแล้วนะ ลืมขวัญไปหมดแล้วไม่เห็นทักขวัญมาเลย กลับมานะคะ กลับมาดูขวัญก่อน กลับมาก่อนนะ <laughs> ก็ เรียกร้องเพราะว่าขวัญ ก็ต้องโทษตัวเองเนาะว่าขวัญหายไปนานนะคะ ก็ งาน คือ วันว่างไม่ค่อยมีนะคะพอว่างก็ไม่สบายนะคะ คุณลูกค้าจ๋าก็อันนี้ก็ลุกขึ้นมาไม่สบายแต่หายแล้วแหละ ไม่ใช่ไม่สบาย <laughs> หายแล้วนะคะ ก็บางคนคิดว่าขวัญเป็นตัวตั้ง3รอบนะคะไปหมอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตรวจแต่โควิดโควิดน่ะไม่มีเลยนะคะ ขวัญภูมิต้านทานดีมากนะคะ ไม่มีโควิดนะคะ ภูมิต้านทานดีมากแต่เป็นไข้ <laughs> ค่ะก็มีอาการเป็นหวัดเนาะโดนฝนบ่อย จ้ามาชมผืนนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะออกเป็นโทนสีม่วงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นงานที่สวยนะคะ เครือสมอที่สวยมากมายเลยนะคะ ขนาดผ้า1x2ผืนนี้เป็นงานเครือสมอ เป็นงานสองตะกอนะคะ แต่ขวัญก็ขายในราคาเดียวกันนะคะ หยิบยกมาในราคา 1,750 บาทนะจ๊ะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะคะ สวยงามมากมายเลยจ้าขนาดผ้า1x2เชิงล่างเชิงบนนะคะ คุณลูกค้าจ๋ามี2เชิงนะคะ เชิงจะเป็นเชิง โคม5นะคะ คุณลูกค้า เชิงโคม5ที่สวยนะคะ งานละเอียดมากมายเลยค่ะ ขวัญให้ชมนะคะ ชัดไหมคะ ชัดไหมเอ่ยขวัญแนะนำนะคะในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะ 1,750 บาทนะจ๊ะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 นะจ๊ะ ฝากแม่ๆนะจ๊ะเข้ามาชมแล้วก็ ชมขวัญให้ตลอดนะคะ อย่าทิ้งขวัญไปนะ ผืนนี้นะจ๊ะเป็นผืนที่6นะจ๊ะ ขวัญแนะนำเป็นผืนที่6นะจ๊ะ จ้ะ มาชมผืนนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าจะออกเป็นโทนสีครามนะคะเป็นครามเคมีนะจ๊ะคุณลูกค้าผืนนี้จะเป็นลาย นาคน้อยนะคะนาคน้อยล้อมนพเก้านะคะที่สวยมากมายเลยจ้า หยิบมาทีไรไม่เคยเหลือนะจ๊ะลายนี้เพราะว่าเป็นลายสวยมากนะคะ เชิงจะเป็นสองเชิงนะจ๊ะสองเชิงนะคะ เชิงล่างเชิงบนนะคะเชิงจะเป็นลาย โคมห้านะคะเชิงเนี่ยประมาณนี้นะคะ เนื้อผ้านะคะจะนิ่มนะคะ สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร 0898475361 นะคะขวัญใส่ตรงนี้นูนๆเพราะว่าขวัญหัวเข็มขัดนะคะนี่ขวัญรัดเข็มขัด <laughs> นะคะเอ้ยขวัญใส่อะไรนูนๆ <laughs> เป็นหัวเข็มขัดนะคะ จริงๆแล้วก็มีเข็มขัดหัวเรียบเหมือนกันแต่ขวัญหาไม่เจอ ขวัญหาไม่เจอก็ เอา อันนี้มารัดก่อนเนาะ จ้ามาชมเป็นผืนที่8ต่อนะจ๊ะผืนนี้เป็นผืนที่7นะคะกนาทีปริมปินแล้วจ้ามือละออเด้อจ้าส่วนจัดก็โทรรวควานบานเด้อจ้าโทโมโทโมโทรก็รับเลยให้จ้าถ้ามันรับแต่ควานโทรรับเด้อจ้า หายใจก่อนเหนื่อย <laughs> จ้า มาชมผืนนี้นะคะเป็นผืนที่8นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นผืนที่8นะคะขวัญแนะนำในราคาเบาๆนะคะ 1,750 บาทนะจ๊ะให้พี่ๆให้แม่ๆนะคะได้ติดตามนะคะผืนนี้สวยมาก เชิงจะเป็นเชิงบายสีนะคะ เป็นงานสามตะกอทอมือนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะคะ ใครที่อยากได้ผ้าตัดเสื้อนะคะ ถามขวัญได้นะคะจะเอาเป็นลายโบราณนะคะลายโบราณเหมือนขวัญนี่ก็ได้นะคะนี่จะเป็นเครือสมอถ้าเป็นเครือสมอประมาณนี้เป็นสีประมาณนี้นะคะก็จะมีสีออกเข้มหน่อยแล้วก็ออกโทนสีน้ำตาลเหมือนขวัญเนี่ยขวัญขายราคาอยู่ที่ 1,350 บาทนะคะราคาปกติเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่า ขวัญไม่เพิ่มมาขายแต่ไหนแต่ไรมาก็ราคานี้นะคะ ก็อยากให้พี่ๆแม่ๆนะคะ ได้ผ้าไหมสวยๆนะคะ ไปนุ่งไปสวมไปใส่นะคะ ราคาผืนที่สวยและก็ราคาเบาๆนะคะ ผืนนี้ที่ขวัญตัดนะคะ ขวัญตัดอยู่500นะคะ นี่ขวัญตัด ถ้าเป็นชุดเดรสก็อยู่ที่800นะคะ ขวัญไม่ได้ตัด <laughs> ขวัญไม่ได้ตัดเอง พอดีมีพี่นะคะ มีพี่ที่เป็นช่างนะคะ เป็นช่างเขาตัดให้ โอ้ พูดสิเลิศหรูเลย ขวัญตัด ขวัญตัด ลูกค้าเข้าใจผิดก็คิดว่าขวัญเป็นคนตัดเอง ขวัญได้ตัดเองนะจ๊ะ ขวัญจ้างเขาตัดเลย ลายนี้จะเป็นลายรันยูธมนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า โทนสีนี้เลย สีนี้นะคะ สวยมากมายเลยจ้า จ้า มาชมผืนต่อไปนะจ๊ะ มาชมผืนต่อไปนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้ขวัญแนะนำเป็นลายร้อยดาวนะคะ ลายร้อยดาวที่สวยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เป็นโทนสีดำนะคะ เชิงเดียวนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เชิงจะเป็นเชิงบายศรีนะคะ ขนาดผ้า1 คูณ 2 ขวัญแนะนำในราคาเบาๆนะคะ 1,750 บาทนะจ๊ะ ฝากพี่ๆ ฝากแม่ๆนะคะ ให้ช่วยติดตามขวัญเนาะ เป็นโทนสีขาวดำนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า สนใจสอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทรก็ 0898475361 นะจ๊ะ ผืนนี้จะเป็นลายร้อยดาวนะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 ย้ำบ่อยๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ID Line ก็เบอร์นี้นะคะ จ้า มาชมเป็นผืน กะนานี่กะนาทีโอย ชบสั้น ชบสั้น ชบเรื่อยๆ ให้จ้า ป้ายกระนองไตกรอมให้เนาะ จ้า ผืนนี้เป็นผืนที่ 9 นะจ๊ะ ผืนที่ 9 นะคะ วันนี้ขวัญแนะนำไม่เยอะนะคะ แนะนำไม่เยอะนะจ๊ะ ผืนนี้นะคะ <laughs> ก็ คุณลูกค้าอาจจะมองดูนะขวัญพูดนั้น ก็ ยังเหนื่อยอยู่นะคะยังเหนื่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ จ้าผืนนี้นะคะขวัญแนะนำเป็นลาย นาคน้อยนะคะนาคน้อยนะคะเป็นงานทอสอดหางกระรอกนะคะเป็นผืนที่10นะคะเป็นงานทอสอดหางกระรอกที่สวยมากนะคะผ้าราคา ก็ราคา ถ้าเป็นสอดหางกระรอกน่าราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทอยู่แล้วเนาะแต่ขวัญหยิบยกมาวันนี้นะคะเพื่อให้ แม่ๆนะคะได้จับต้องนะคะได้จับต้อง ราคาที่เบาๆและผ้าสวยไปนะคะเป็นงานเครือสมอนะคะเป็นงานสามตะกอเครือสมอทอสอดหางกระรอกนะคะ ออกเป็นโทนแดงเหลืองนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญแนะนำในราคาเบาๆ1,800 1,750 บาทนะคะถ้าพูดว่า8คือขวัญพูดผิดแล้วนะคะเพราะคลิปนี้ขวัญจะแนะนำในราคา 1,750 บาทนะจ๊ะฝากพี่ๆฝากแม่ๆนะคะช่วยอุดหนุนขวัญเนาะ จ้าขวัญขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆขอบคุณแม่ๆขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนขวัญมาตลอดนะคะก็ ถูกใจผืนไหนก็ทักขวัญมาได้นะคะรีบทักมานะคะ ช้าหมดนะจ๊ะขอบอก <laughs> จ้า ก็ มันมีความสุขนะคะอยู่กับผ้าไหมขวัญก็อยู่นั่งมองผ้าไหมเนาะนั่งมองแล้วมันถึงว่า เหมือนตัวเองเหมือนจะมีแรงขึ้นหยิบยกผ้าไหมมันก็มีความ มันทำให้มันมีแรงผลักดันเนาะแรงผลักดันว่านี่เราจะไม่สบายตลอดไม่ได้ เราก็ต้องลุกขึ้นมาหยิบยกผ้าไหม ให้พี่ๆให้แม่ๆนะคะได้ติดตามขวัญเรื่อยๆนะคะเพราะว่าขวัญก็มีผ้าไหมเยอะนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีเยอะ เยอะถึงเยอะมาก <laughs> พูดแบบ ก็เป็นทุกผืนนะคะขวัญชี้แจงว่าเป็นงานไหมแท้ทอมือนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นงานทอมือนะจ๊ะงานขวัญจะไม่มีทอเครื่องนะคะมัดหมี่ทุกผืนจะเป็นงานทอมือนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นฝีมือของแม่ๆของน้องๆนะคะของพี่ๆนะคะ จ้ามาชมผืนนี้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นลายนพเก้านะคะ จับคอจับตรงเลย <laughs> ผืนนี้นะจ๊ะคุณลูกค้า ขวัญแนะนำในราคาเบาๆ 1,750 บาทนะคะจะเป็นลายนพเก้าเชิงจะเป็นเชิงบายสีสีเชิงสีแดงนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่สลับสีเนี่ยสวยมากนะคะ ป้ายก็เป็นปกตินะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านี่ นุ่งสวยมาก ราคาเบาๆนะคะราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร 0898475361 นะคะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะขวัญวันนี้แนะนำไม่เยอะนะคะคุณลูกค้าผืนนี้เป็นผืนที่ เดี๋ยวนะกนาทีมาตะนอบด้วยจ้า มาตะนอบกี่เปลว่า11นะจ๊ะ ฝนตกบ่อยนะบ้านขวัญตกทุกวันเลย จ้ามาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ้าผืนนี้สวยมากเลย สวยทุกผืนแหละที่ขวัญแนะนำนะคะผืนนี้จะเป็นลายน้ำไหลนะคะน้ำไหลแบบ คือจะทอให้มันเป็นน้ำไหลอ่ะเห็นไหมคะ ผืนเดียวกันเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า เชิงจะประมาณนี้นะคะ ขวัญแนะนำนะคะแนะนำในราคา 1,750 บาทนะจ๊ะ เป็นงานที่เนื้อสวยนะคะคุณลูกค้าจ๋า เนื้อสวยเนื้องานดีนะคะ อุ้ยสวยมากเลยเวลานุ่งสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า เข้ากับเสื้อที่ขวัญใส่เลย ขวัญให้ชมนะนี่เห็นไหมคะ ลายเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าลายเดียวเลย เป็นไหลลายเดียว ทั้งผืนนะคะ ไม่มีสลับลายเลยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ย ทั้งผืนเลยจะเป็นลายเดียวกันหมดเลยนะคะจ้ะวันนี้ขวัญแนะนำทั้งหมด12ผืนนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ะผืนนี้เป็นผืนที่12นะคะ จ้าฝากพี่ๆนะคะฝากแม่ๆนะคะที่ติดตามขวัญ ก็ ขวัญก็แนะนำทั้งหมด12ผืนนะคะคุณลูกค้าจ๋าสนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะโทรหาขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรก็089นะคะ8475361นะจ๊ะแนะนำในราคาเบาๆนะจ๊ะวันนี้ 1,750 บาทนะจ๊ะ จ้าขอบคุณนะคะที่ติชมขวัญมานะคะขวัญยังตัดต่อไม่เป็นนะคะคุณลูกค้าจ๋าทำไม่เป็นตัดต่อไม่เป็นนะคะก็ ถ่ายทำก็ไลฟ์ก็รวดเดียวนะคะก็เป็นตัวตนของขวัญแบบนี้แบบนี้แบบนี้ <laughs> ก็ มันไม่มีการตัดต่อที่ว่าต้องไปตัดต่อเอารูปสวยมาลงงานนี้ไม่มีนะคะขวัญก็สวยเต็มๆอยู่แล้วแหละ <laughs> ผู้เล่นจ้าวันนี้ชวนหัวเราะนะคะจ้าวันนี้แค่นี้นะจ๊ะ ขอให้พี่ๆแม่ๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ๊ะวันนี้ขวัญแค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ